ค่ะพี่น้องคะล่าสุดค่ะ เกิดอีหยังขึ้นกับวงเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะล่าสุดนะคะ เกิดประเด็นน้องคำหล้าลำละครค่ะพี่น้องค่ะช็อกวงการหมอลำค่ะเพราะว่าคำหล้าลำละครบ่ได้ไปต่อกับเพชรลำเพลินแล้วค่ะสาวเนย
ค่ะ หลายๆคนก็พอสิฮู้กันอยู่ว่า ตอนนี้น้องคำหล้าลำละครนะคะได้กลับฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ค่ะ
มีกระแสอีหยังต่างๆมากมายตามมา
อืม ค่ะ
และล่าสุดนะคะ แม่พรพิรดีเนาะ
ค่ะ
แฉหมดเปลือกเลยค่ะ ออกมาเว้า
อืม
คนในใจเนี่ยพี่น้องที่บ่เคยบอกตั้งแต่น้องคำหล้ามาอยู่จนฮอดตอนนี้ ก็คือเป็นไลฟ์สดชี้แจงประเด็นที่น้องคำหล้าเนาะออกจากคณะหมอลำเพชรลำเพลิน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ หลังจากที่น้องคำหล้าออกนะคะ มันก็มีกระแสออกมาอย่างต่างๆมากมายก็เห็นเพิ่นโพสต์มื้อวานมื้อก่อนทาง Facebook ส่วนตัวว่า
ค่ะ ค่ะ
หนังสือก็บ่พร้อมศีลห้าก็บ่ครบ
อ่า
อ่า หลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเกี่ยวกับอ่าประเด็นนี้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าเอกสารต่างๆมันยังไม่ครบก็คือมันยุ่งยากต่างๆมากมายพี่น้องมันจะเกี่ยวกับเอกสารนี่แหละประเด็นหลักๆ แล้วก็มีทางกลุ่มทางอะไรออกมาโพสต์บอกว่า ปิดตำนานสาวลาว ฝันอยากเป็นหมอลำแยกย้ายขึ้นไว้ลงไว้ป่านบั้งไฟแสนเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นกำลังใจให้แม่พรและกับผู้บริหารวงทุกคน
ค่ะ
คอมเมนต์กับเขาบอกว่าเขาวางแผนไว้หมดแล้วก็คือคอมเมนต์ส่วนมากสิไปทางแบบ
ทางลบหรือทาง
ทางลบค่ะเราก็บ่อยากมาเว้าปานใด
อ่า
แต่ว่าที่รู้ๆก็คืออยากจะบอกว่าตอนนี้น้องคำหล้าก็บ่ได้อยู่ใน
ค่ะ อ่า เพชรลำเพลินแล้วนะคะเก็บเสื้อผ้ากลับฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ
เพจลำเพลินแล้ว แม่นค่ะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะพี่น้องคะอ่าหลายคอมเมนต์ก็ออกมาประมาณว่าอ่าน้องคำหล้าลำละครเนี่ยคือ ทุกสิ่งอย่างคือบ่พร้อม
อ่า แม่นค่ะ
อ่าบ่พร้อมในการที่จะเป็นนางเอกของเพชรลำเพลินค่ะมันมีมันมีหลายอย่างในในหันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าเฮาก็บ่ขอเข้าไปแบบล่วงลึกมากเนาะสาวเนย
แม่นค่ะ
ค่ะ
แต่หลักๆที่เราเห็นเห็นบอกกันอยู่นี่ก็เป็นเรื่องการติชมธรรมดาว่าสิเป็นเรื่องน้ำเสียงหยังของน้องจั่งซี้มีคนมาติชมอันนี้เราก็แล้วแต่ความมักไผมักมันในจุดนี้
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
มีคนฮักก็ต้องมีคนเกลียดอยู่แล้วในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับยายศรีสำหรับอ่าไลฟ์สดแม่พร
ค่ะ
เลาโมโหแรงเลาเว้าแบบโป๊กโป๊กโป๊กก็คือ
อืม
อันนี้คือออกมาปกป้องที่เลามาไลฟ์สดนี่ปกป้องเจ้าของนำปกป้องวงนำแล้วก็แม่นค่ะ
มันก็ต้องถือยายเอ่อสาวไอ้เนยมันก็ต้องแบบนั้นค่ะพี่น้องถ้ามีอีหยังที่แบบบางเทื่อ
อ่า
อ่าฟังฟังฟังเดียว อ่า
มันก็บ่ถูกต้อง
ฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือเป็นฝ่ายผิดเด้ก็ต้องออกมาชี้แจงมั่งนะคะพี่น้อง
แม่น ต้องออกมาชี้แจงนะคะทั้งสองฝ่ายทั้งแม่พรก็ออกมาชี้แจง
ค่ะ
คร่าวๆนะคะ สรุปไลฟ์สดเนาะพี่น้องสาวเนยก็ได้ไปฟังมาเพิ่นว่าแบบเป็นไลฟ์สดที่แม่พรไลฟ์สดเดือด
ค่ะ
แจงดราม่า
ค่ะ
ก็คือคำหล้านะคะเราบอกว่าเฮ็ดอีหยังก็บ่บอก ไปไสก็บ่บอก
เอา
อ่าทำอะไรไม่เคยบอกแม่เลย แสนจะเอาใจสารพัดทุกอย่าง
อืม
ตาลูกข่อยเบ่งออกมาปานนี้ข่อยยังบ่เคยเอาใจปานนี้
อืม
เออเพิ่นว่า
ค่ะ
ขนาดลูกที่เบ่งออกมายังไม่เคยเอาใจขนาดนี้ เอะอะ ใครพูดอะไรทำอะไรให้ร้องไห้ร้องไห้
อา
อันนี้เป็นคำที่แม่พรพูดนะคะในไลฟ์สด
ค่ะ
ประมาณนี้ กลับบ้านที่ลาวยังไม่บอกแม่สักคำไม่บอกพ่อสักคำบ่มีไผฮู้แต่คนที่ฮู้เป็น
อืม
เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งซี้ เอฟ
ค่ะ
ซี คือฮู้แต่พ่อกับแม่คือบ่ฮู้คันคิดว่า ถ้าคิดว่าเป็นพ่อกับแม่ แล้วทำไมไม่บอกทำไม เอฟ ซี รู้ทุกอย่างก่อนพ่อกับแม่ล่ะ
ค่ะ
มีปัญหาไม่เคยจะพูด เออ แต่ทำไมมีคนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในวง
อืม ค่ะ
บ่เคยออกมาบอกสิบ่เคยออกมาแฉสิแต่ทำไมต้องมีคนหูว่ามีปัญหา
ค่ะ อืม
เออ เพราะว่ามีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดอยู่แล้ว ก็คือแบบ
ค่ะ
ที่บ่อยากเว้านะคะยายสิทธิ์ก็คือ มันมีคนถาโจมตีแม่นบ่
ค่ะ
อ่า
แต่ยายสิทธิ์ขอเว้าในเด้อสาวเนยช่วงช่วงนี้นะคะพ่อแม่พรเว้าขึ้นมาประมาณนี้นะหัวอกคนที่เป็นแม่ยังยังยายสิทธิ์คือเฮารับน้องคำหลาเขามา
อืม แม่น
ใน
ฐานะลูก
เขามาในฐานะลูกเข้าใจว่าสาวเนย
ค่ะ แม่น
ถ้าแม่นว่าน้องคำหลาของเฮาเฮ็ดผิดแบบนี้ ไปไสมาไสก็บ่บอกกล่าวคำพ่อคำแม่นี่บ่บอกกล่าวคำว่าพ่อว่าแม่นี่คือไปเองโดยที่ว่าเพิ่นบ่บอกเพิ่นมันก็ผิดอยู่เด้อ่าแต่ว่าน่าเห็นใจแม่พรกับท่านผู้ใหญ่อยู่
อ่า แม่นค่ะ
เอาเริ่มต้นสาวเนยเห็นบ่ตั้งแต่ที่เพิ่นเริ่มต้นรับน้องคำหลาเขามา เพิ่นทนุถนอมอีหลีสาวเนยเพิ่นพาน้องไปฮอดฟังลาวไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
แม่น อืม
ดูแลอย่างดี take care อย่างดีไปพร้อมคุณย่าพร้อมเด้
เพิ่นแล่นนำ
คุณย่าสุภาพเฮานี่เพิ่นก็ไปตามไปนำคือเพิ่นถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าอีหลีรับเข้ามาเป็นลูกเป็นเต้าอีหลีค่ะ
อ๋อ แม่นค่ะ
ถ้าน้องคำหลาเฮ็ดแบบนี้นะคะ ตามที่แม่พรเพิ่นได้ออกมาชี้แจงนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นความผิดอยู่เด้สาวเนยในในครอบครัวให้ว่าจั่งซั้นถ้าถือว่านับถือว่าเพิ่นเป็นพ่อเป็นเป็นแม่นะคะ
แม่น
ไปไสมาไสก็ควรสิบบอกสิกล่าวสาวเนย่
ใช
ค่ะ
แล้วก็แบบบ่บอกพ่อแม่บ่รู้แต่ เอฟ ซี คือรู้
อ่า
เออ แล้วเพิ่นก็ว่า มวยบ่มีโคชอิหยังบ่มีคนสอนมันสิเป็นไปได้บ่อันนี้เพิ่นบอกประมาณนี้นะคะเราก็บ่รู้คือกันเพิ่นว่าจั่งซี้แม่นค่ะ
ค่ะ ค่ะเฮาเว้าไปตาม แม่แม่พรเพิ่นออกมาชี้แจงนะคะ
เพิ่นออกมาว่าจั่งซี้แล้วก็
ค่ะ
ปัญหาทุกอย่างบ่เคยคิดจะออกมาเว้าเพราะมันเป็นปัญหาภายในวง
ค่ะ
เออ แล้วเพิ่นทะนุถนอมทุกอย่าง
แม่นแม่นอันนี้เห็นด้วย
เพิ่นแล่นนำทุกอย่างบ่แม่นว่าเพิ่นบ่แล่นนำเพิ่นว่าจั่งซี้
เห็นด้วย แม่นค่ะ อันนี้เห็นอีหลีสาวเนยเห็น
อ่า
แม่พรกับนี่เพิ่นส่งเสริมสำเร็จสนับสนุนดันสารพัดซอยลูกนั่นแหมเพราะว่าน้องเพิ่งจะเพิ่นก็เป็นคนฟังพุ่นเนาะกลับมาอยู่ประเทศไทยเฮาจั่งซี้ค่ะพี่น้องเพิ่นกับฝาก
แม่น
เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาซอยดันซอยเชียร์น้องคำหล้าลำละครให้มีชื่อเสียงเห็นบ่เปรี้ยงป้างขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยเด้สาวเนย
อีกประเด็นหนึ่งก็คือ มาอยู่ มาอยู่เนี่ย อยู่ในบ้านเพชรลำเพลินเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าบ่สนิทกับไผ
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สนิทกับใคร มามาอยู่จักว่าจักเดือนแล้ว เป็นไปบ่ได้ที่บ่สนิทกับไผเลย
ค่ะ
เออ ที่ทุกอย่างที่แม่พ่อน้องเพิ่นบอกว่าปกป้องตัวเองและปกป้องวง ปกป้องผู้บริหารทุกคนบ่อยากให้แบบ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเพชรลำเพลินถูกมองบ่ดีว่าเป็นหยังคือบ่แล่นนำคำหล้าเป็นหยังคือบ่จัดแจงเรื่องเอกสาร เพราะว่า เอฟซี
ค่ะ
ก็มาโจมตีโดยที่ฟังความข้างเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้ก็อยากออกมาอธิบายหยังให้มันรู้เรื่องมากกว่านี้บ่แม่นว่าสิมาโจมตีแต่ข้อยมันก็บ่แม่นเด้ข้อยก็
อื มๆๆ ค่ะ
อดทนคือกันประมาณนี้นะคะพี่น้อง
ค่ะ
ว่าในเรื่องเอกสารบัดนี้
ค่ะ
เอกสารนะคะแล่นนำสองสามมื้อก็บ่แล้วแล่นนำจักว่าเป็นเดือนก็บ่แล้ว
ค่ะ
ไม่อยากจะพูดบอกไปก็ส่ำนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ก็คือวงนะคะทำเรื่องมาโดยตลอด
ค่ะ
ขนาดตัวศิลปินยังบ่รู้เลยว่าไปฮอดไสแล้วเรื่องไปฮอดไสบ่ตามบ่หยัง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกว่ามีทานงทนาย
อืม
จัดการได้เรียบร้อยพออยู่ๆไปทนายหายไปได้กีบเมฆทางแม่พรก็ต้องกลับมาแล่นใหม่
อืม ค่ะ
แล่นเรื่องใหม่ว่าหาทนายใหม่เออเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องต้องต้องมีทนายต้องมีหยังเพราะว่า
ค่ะ แม่นค่ะเฮ็ดยากอยู่เดะสาวเนยค่ะกับสำหรับเอกสารการที่มา
เออ เป็นเรื่องของต่างด้าวเนาะ
อ่า นี่ล่ะค่ะก็
ให้ฟังหูไว้หูแหน่อย่าเอาแต่โจมตีผู้บริหารหลายเฮ็ดหยังมีเหตุผลเสมอ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้บ่แม่นว่ามีเหตุผล เรื่องไปไปเช่าบ้าน
อืม
ไปหาเช่าบ้านอยู่
อืม
พ่อแม่ก็บ่รู้มารู้อีกเทื่อตอนไปขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ น่ะเห็นไหม
อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่นว่าเราก็บ่รู้คือกันว่าเบื้องหลังหรือว่า มันเป็นอิหยังมันเกิดอิหยังขึ้นภายในวงเออ
ค่ะ แต่ว่าสำหรับยายสิทธิ์ว่ามันก็ต้องมีอีหยังที่แบบหนักหนากว่านั้นอยู่ดอกสาวเนยแต่ว่าแม่พรพิรดีนี่เพิ่นออกมาเว้าในส่วนที่ว่าเพิ่นอ่าเป็นผู้นำนะคะสำหรับแม่พรพิรดีค่ะพี่น้องเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากสู้มากอีกผู้หนึ่งค่ะ
อืม อา
ที่เพิ่นออกมาเว้าในเชิงอ่ากึ่งกลางแบบนี้นะเพิ่นต้องมีอหยังหนักหนากว่านั้นที่เพิ่นบ่สามารถสิ
แม่นค่ะ
เว้าได้เพราะว่าเพิ่นยังอ่าเพิ่นเป็นเป็นผู้นำอยู่นะแหมเพิ่นยังเป็นแม่เป็นผู้นำขององค์กรอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
แต่หลักๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องเอกสารนำล่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นมีคนมาคอมเมนต์ก็ว่ากฎหมายในไทยอะสำหรับต่างชาติจะทำงานในไทยต้องระบุเขตจังหวัดชัดเจน
อืม แม่นอันนี้
เมื่อระบุชัดเจนก็ต้องทำงานในจังหวัดนั้นห้ามออกโดยพื้นที่เด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็นนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
คันสิออกต้องขออนุญาตทุกครั้ง
ค่ะ
ย้ำว่าทุกครั้ง เดินทางไปจังหวัดใดก็ต้องขออนุญาต
ก็ต้องยื่นเอกสาร
ซึ่งมันเป็นไปได้ยากสำหรับวงหมอลำ เพิ่นไปมื้อหนึ่งหนึ่งจังหวัด
อืม
อีกมื้อหนึ่งหนึ่งจังหวัด
แม่นค่ะ แม่นค่ะ มันก็สิเป็นการยุ่งยากหรือว่าเป็นการที่แบบ
อืม คำว่าต่างดาวเนี่ยเนาะ คำว่า อ่า อ่า แรงงานต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยยุ่งยากไปหมดพี่น้อง
ค่ะ
อือ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเรื่องราวของน้องคำหล้าลำละครค่ะพี่น้อง เกิดประเด็นเกิดกระแสช็อกวงการหมอลำขึ้นมาอีก รอบหนึ่งนะคะสำหรับคำหล้าลำละครของเพชรลำเพลินค่ะแล้วก็คุณแม่พรพิรดี
ค่ะ
ผู้นำทีมงานผู้นำองค์กรของเพชรลำเพลิน เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงให้พี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี อ่าบางส่วนนะคะที่
ให้เข้าใจเพิ่นนำแหน่ บ่แม่นว่าไปโจมตีเพิ่น
ให้เข้าใจเพิ่นนำค่ะบ่แม่นแต่สิโจมตีเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะบางคนก็สิว่าเอ้าคือปล่อยให้น้องกลับบ้านไปหยังคือบ่เดินเรื่องเอกสารเอกสาร
ค่ะ อ่า
ค่ะล่าสุดแม่พรเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นดำเนินการไปครั้งแรกนั่นคือดำเนินการไปแล้ว เพราะว่าน้องคำหล้าบอกว่ามีทนอกทนายสำหรับสิ
แม่นค่ะ
อ่าเฮ็ดเกี่ยวกับเอกสารนี่ชัดเจน แต่อยู่ๆเอก
ทนายก็เสีย
ทนายก็หายไป แม่พรก็ต้องมากลับมาวิ่งเต้นใหม่มาเริ่มต้นหนึ่งใหม่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะให้เห็นใจผู้บริหารผู้ผู้นำองค์กร
แม่น
ผู้นำทีมงานนำนะคะบ่แม่นสิโจมตีแต่เพิ่นอ่าถ้าเพิ่นบ่ออกมาเว้าบ่ออกมาชี้แจงก็สิเป็นฟังความฝ่ายเดียวก็คือเพิ่นผิดสาวเนย
อ่า แม่นค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้
เราก็เป็นกำลังใจเนาะให้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เราก็บ่รู้ว่าลึกตื้นหนาบางอีหลีมันคืออิหยัง
ค่ะ ค่ะ
เรามาเว้าในสิ่งที่เราเห็นว่าเพิ่นออกไปเพราะอิหยัง บางคนถามว่าออกทำไมกำลัง
กำลังรุ่งกำลังมีชื่อเสียง
เอ่อกำลังดีอย่างนั้นอย่างงี้
อ่า มีอะไรมากกว่านี้ไหม
อ่า